สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Destroy All Neighbors เป็นเรื่องราวของวิลเลียมบราวน์ที่เป็นนักดนตรีโปรร็อกผู้ต้องดิ้นรนกับฝันร้ายเมื่อเขาน่ะได้สังหารวาลาดเพื่อนบ้านโดยที่ไม่ตั้งใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่เราจะได้เจอกับวิลเลียม ซึ่งก็เป็น sound engineer ที่รักดนตรีกำลังทำเพลงอยู่ในห้องของเขา และก็แฟนสาวที่มีชื่อว่าเอมิลี่ก็เข้ามาทักทายแล้วก็บอกว่าเพลงของคุณก็ดีนี่ทำไมถึงไม่ลองส่งไปให้สกอตฟัง วิลเลียมเลยบอกว่าสกอตไม่ค่อยชอบเพลงแนวนี้สักเท่าไหร่ อีกอย่างเขาไม่ใช่นักดนตรีมืออาชีพ เขาเป็นแค่ sound engineer แล้วเธอเนี่ยก็มาจูบเขาก่อนที่เขาจะเพิ่งรู้ตัวว่านี่น่ะ8:30แล้ว และก็ได้เวลาที่เขาต้องเข้างาน และเมื่อเขาออกมาจากห้อง เขาก็เจอกับเพื่อนบ้านห้องข้างๆที่กำลังย้ายของเข้ามาอยู่แทนที่ของอเล็ก และก็เหมือนจะมีแสงวิบวับออกมาจากประตูห้องของเขาทันใดนั้นก็มีหญิงชราคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอเลนอร์ที่เป็นคนดูแลหอพักเข้ามาทักทายวิลเลียมแล้วก็บอกว่าขอยืมตัวนายสักแป๊บสิ และเขาก็มาซ่อมไฟให้กับเธอ ซึ่งเขาน่ะต้องคอยซ่อมไฟให้กับหอพักนี้อยู่เรื่อยๆ และวันหนึ่งขณะที่เขากำลังจะไปทำงานตามปกติ ก็ได้พบว่าเพื่อนข้างห้องของเขาที่มีชื่อว่าอเล็กกำลังจะออกจากหอ อเล็กบอกว่าเขานั้นมีความสุขมากที่ได้ออกจากหอพักเซ็งเครงนี่ เพราะว่าทั้งไฟทั้งน้ำประปานั้นก็เสียเรื่อยๆ ต่อมาวิลเลียมเนี่ยก็มาที่ทำงานตามปกติ แล้วเขาเนี่ยก็ได้เจอกับสกอตหัวหน้าของเขา ซึ่งกำลังอัดเพลงให้กับศิลปินที่มีชื่อว่าเคเลบ วิลเลียมก็เลยกลั้นใจถามสกอตว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าจะให้นายฟังเพลงของฉันสักหน่อย ก่อนที่วิลเลียมเนี่ยจะเปิดเพลงของเขาให้กับสกอตฟัง สกอตก็เหมือนจะชอบเพลงนี้ แต่แล้วเคเลบเนี่ยก็เดินเข้ามาฟังแล้วก็บอกว่าบอกไม่ถูกเลยว่าเพลงของนายเนี่ยมันห่วยแตกแค่ไหน ส่วนสกอตที่ชอบเพลงเนี่ยก็ต้องตามน้ำไปกับเคเลบ และเมื่อวิลเลียมทำงานเสร็จชายไร้บ้านที่มีชื่อว่าออกกี้ก็เดินเข้ามาขอครัวซองจากเขากิน เพราะว่าวิลเลียมเนี่ยจะเป็นคนที่ให้ครัวซองกับเขาตลอด ซึ่งวิลเลียมเนี่ยก็บอกว่าวันนี้เขาไม่มี ก่อนที่ออกกี้เนี่ยจะเตือนวิลเลียมว่าอย่าไปฟังเสียงจากหัวของนายมาก ไม่งั้นเลือดเนี่ยจะไหลเอา ก่อนที่ออกกี้จะเตือนอีกว่าไม่นานจะมีผี3ตัวน่ะไปหานาย วิลเลียมเลยคิดว่ามันคือเรื่องที่ไร้สาระก่อนที่เขาจะกลับบ้านไป และเมื่อวิลเลียมเข้ามาในหอพัก เขาก็ได้พบว่าห้องข้างๆน่ะกำลังย้ายของเข้า และเอมิลี่เนี่ยก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นเขาทำหน้าตาเหมือนกับตกใจอะไรบางอย่าง เขาก็เลยบอกว่าเหมือนจะมีเพื่อนบ้านใหม่เข้ามา แล้วคืนนั้นทั้งวิลเลียมและก็เอมิลี่ก็ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านคนใหม่ย้ายของเข้ามารวมถึงเปิดเพลงเสียงดังทั้งคืน วิลเลียมเนี่ยก็เลยมาคุยกับเอมิลี่ว่าวันนี้เขาได้เปิดเพลงกับสกอตฟังด้วย และก็เหมือนกับสกอตจะชอบเพลงนี้ แต่ว่าเคเลบเนี่ยก็ได้เข้ามาแล้วก็ทำทุกอย่างพัง เอมิลี่เนี่ยก็ให้กำลังใจเขาก่อนที่จะขอตัวไปนอน และวิลเลียมเนี่ยก็บ่นกับเธอเรื่องคนข้างห้องที่ย้ายของเข้ามาใหม่ เพราะเขาเนี่ยขนของมาไม่หยุดทำให้วิลเลียมเนี่ยแทบจะทำงานไม่ได้ เอมิลี่เนี่ยก็เริ่มหงุดหงิดกับวิลเลียมแล้วก็บอกว่างั้นก็ไปบอกเขาเสียว่าให้เบาเสียง แต่วิลเลียมเนี่ยก็บอกว่าไม่เอาดีกว่า ก่อนที่วิลเลียมเนี่ยจะมาบอกกับเอเลนอร์เจ้าของหอ ว่าคนที่ย้ายของเข้ามาอยู่แทนอเล็กนั้นส่งเสียงดังไม่ยอมหยุดเลย ให้เธอน่ะไปบอกเขาให้หน่อย เอเลนอร์เนี่ยก็บอกว่านายก็บอกเองสิ นั่นน่ะมันเพื่อนข้างห้องของนาย เขาก็เลยจำใจต้องกลับไปในห้อง และก็พบว่าแรงสะเทือนจากเสียงเพลงของห้องข้างๆนั้น มันสั่นมาถึงห้องของเขาจนลูกของเขาน่ะตกลงมา และนั่นก็ทำให้เขาทนไม่ไหว เลยตัดสินใจจะไปเคาะที่ผนังห้องเพื่อจะให้ห้องข้างๆนั้นเงียบและเสียงนั้นน่ะมันก็เงียบทันทีจนเขาตกใจเขาก็เลยล็อกประตูห้องแล้วก็ส่องตาแมวดูก่อนจะพบว่าชายข้างห้องนั้นได้ถุยน้ำลายใส่ตาแมวที่หน้าประตูของเขาทำให้เขาน่ะตกใจอย่างมากจนต้องบอกกับเอมิลี่เอมิลี่น่ะก็เลยบอกว่าตอนนี้เสียงเงียบแล้วเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหากันตอนเช้าแต่วิลเลียมน่ะดูจะตกใจมากจนทนไม่ไหวเขาเลยต้องแจ้งตำรวจในคืนนั้นต่อมาตำรวจน่ะก็มาถึงที่พักของวิลเลียมตำรวจน่ะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ววิลเลียมเลยพยายามจะบอกกับตำรวจว่าหมอนั่นน่ะขากเสลดถุยใส่หน้าประตูด้วยแต่ไม่นานเสียงของเอมิลี่น่ะก็ร้องดังขึ้นจนทำให้เขาตกใจเขาก็เลยคิดว่าหมอนั่นน่ะต้องทำอะไรกับแฟนเขาอย่างแน่นอนก่อนจะเปิดประตูเข้าไปดูก็พบว่าเธอกำลังคุยกับคนข้างห้องกันอย่างเมามันและคนข้างห้องก็บอกกับตำรวจว่าเขาชื่อวลาดเมื่อตำรวจเห็นว่าทั้งสองห้องเข้ากันได้อย่างดีตำรวจเนี่ยก็เลยขอตัวกลับและวลาดเนี่ยก็ได้ขอโทษกับเอมิลี่ว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีเพราะวันนี้เขาเพิ่งย้ายเข้ามาวันแรกก็เลยเหนื่อยมากก่อนที่วลาดกับเธอจะกอดกันพร้อมกับที่เขาน่ะมองไปทางวิลเลียมแล้วก็แลบลิ้นก่อนที่เขาจะมาคุยกับวิลเลียมว่ารู้ไหมที่นายโทรหาตำรวจน่ะมันแย่แค่ไหนถ้านายคุยกับฉันตรงๆแล้วก็บอกให้ลดเสียงลงหน่อยเราก็อาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันได้ก่อนที่เขาจะหัวเราะแล้วก็กลับไปที่ห้องของตัวเองซึ่งก็ทำให้วิลเลียมน่ะตกใจอย่างมากจนเขาน่ะนอนไม่หลับและก็คิดเรื่องไปต่างๆนานาก่อนที่วิลเลียมน่ะจะกึ่งหลับกึ่งตื่นเขาน่ะก็เห็นภาพหลอนเป็นภาพของวาลาดเอามือมาจับเมียของเขาแล้วหน้าของเขาน่ะก็ไปโผล่บนพัดลมเพดานก่อนจะยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆวิลเลียมและก็อ้วกใส่หน้าและจังหวะนั้นวิลเลียมน่ะก็ตื่นขึ้นในขณะที่เขากำลังทำงานในห้องอัดและก็พบว่าตัวเขานั้นโดนไล่ออกก่อนที่เขาจะเดินทางกลับออกกี้เนี่ยก็ได้มาถามหาครัวซองจากเขาเขาก็เลยบอกด้วยความโมโหว่าไม่มีครัวซองอะไรทั้งนั้นแล้วออกกี้เนี่ยก็มองหน้าเขาก่อนจะพูดว่ามันเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมต่อมาวิลเลียมก็กลับมาถึงที่พักแล้วแฟนของเขาน่ะก็ถามว่าวันนี้ทำไมกลับเร็วจังวิลเลียมก็เลยโกหกเธอโดยการบอกว่าทางที่ทำงานนั้นปล่อยออกมาก่อนและเขาก็กำลังเห็นเธอทำงานอยู่เขาก็เลยบอกว่านี่เธอน่ะทำงานได้อยู่เหรอแม้ว่าเสียงจะดังออกมาจากห้องของวาลัสขนาดนั้นเอมิลี่เนี่ยก็เลยปัดรำคาญแล้วก็บอกว่าถ้าเสียงห้องข้างๆน่ะดังมากนักเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องแต่วิลเลียมน่ะก็ห้ามเธอไว้เพราะกลัวว่าเธอน่ะจะอันตรายและก็บอกว่าเรื่องกระดาษที่เธอทวงเขาน่ะเขาจะไปเอามาให้หลังจากทำอัลบั้มเสร็จแต่เธอเนี่ยก็แย้งว่าวิลเลียมทำอัลบั้มมา3 ปีแล้วและมันก็ไม่มีวี่แววจะเสร็จเลยก่อนที่เธอจะบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปเอากระดาษมาเองต่อมาวิลเลียมก็นั่งอยู่ในห้องสักพักแล้วเขาก็รู้สึกว่าเสียงจากห้องของวาลาสน่ะมันดังออกมาไม่หยุดจนเขารำคาญก็เลยตัดสินใจออกไปจากห้องแล้วก็ไปเคาะประตูของวาลาสก่อนที่เขาจะมาอยู่หน้าห้องแล้วก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางอะไรบางอย่างเขาก็เลยแง้มประตูดูก่อนจะเห็นว่าวาลาสน่ะกำลังยกเวทอยู่พร้อมกับเปิดเพลงร็อกเสียงดังลั่นวิลเลียมเนี่ยก็เลยเข้ามาในห้องและวาลาสเนี่ยก็เดินทำท่าจะไปหยิบอะไรบางอย่างเขาก็เลยคิดว่าจะไปหยิบมีดออกมาแทงเขาแต่วาลาสน่ะกลับไปหยิบไก่ทอดมากินแล้วก็ถามกับวิลเลียมว่ากินด้วยกันไหมก่อนที่เขาจะเชิญวิลเลียมให้นั่งลงแล้วเขาน่ะก็ไปล็อกประตูห้องก่อนที่วิลเลียมจะตัดสินใจพูดกับวาลาสว่าฉันอยากจะให้นายน่ะเบาเสียงลงหน่อยเพราะว่าผนังห้องน่ะมันบางมากแล้วมันน่ะก็รบกวนฉันจนทำเพลงไม่ได้แต่วาลาสก็กวนประสาทเขาโดยการไปเปิดเพลงให้ดังขึ้นอีกพร้อมกับเต้นไปเรื่อยเพื่อจะยั่วโมโหวิลเลียมแต่วิลเลียมเนี่ยก็ไม่ทำอะไรเขาวาลาสเนี่ยก็เลยบอกว่าให้วิลเลียมน่ะมาสู้กับเขาเลยเพราะชีวิตคือการเผชิญหน้าตัวต่อตัวแล้วทั้งสองคนน่ะก็ผลัดกันต่อยท้องต่อมาวิลเลียมน่ะก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเขาก็เลยหยิบขวดเบียร์ขึ้นมาเพื่อจะป้องกันตัวเองก่อนที่วาลาสน่ะจะจับมือเขาแล้วก็นำขวดเบียร์น่ะมาฟาดหัวตัวเองจนทำให้ขวดเบียร์นั้นน่ะเป็นปากฉลามแล้วก็มากรีดหน้าของตัวเองก่อนที่เขาจะลื่นล้มไปข้างหลัง และก็ถูกเสียบด้วยเหล็กที่เอาไว้ยกเวทวิลเลียมเลยพยายามจะช่วยเขาแต่วาลาสก็บอกว่านายทำได้ดีมากก่อนที่เขาจะพ่นเลือดไปทั่วตัวของวิลเลียมและก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะออกไปจากห้องนี้เองพร้อมกับที่เขายกเวทขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วแท่งปูนที่เอาไว้ถ่วงน้ำหนักเนี่ยก็หล่นลงมาทับหัวเขาจนตายคาที่ต่อมาวิลเลียมเนี่ยก็ลากศพของเขาไปไว้ในอ่างอาบน้ำแล้วเขาเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำเรื่องการจัดการศพจากวิดีโอสอนเล่นบาสที่เขาเนี่ยดูประจำก่อนที่เขาจะนำเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยไปผ่าร่างของวาลาสเป็นส่วนๆและระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังพักจากการกำจัดศพของวาลาสอยู่เอมิลี่แฟนของเขาเนี่ยก็โทรมาเขาก็เลยบอกว่าเธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอขอให้เขาเนี่ยได้อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งต่อมาเขาเนี่ยก็ตัดสินใจเปิดม่านอ่างอาบน้ำแต่เมื่อเขาเปิดม่านออกมาก็พบว่าหัวของวาลาสที่ขาดไปเนี่ยกำลังพูดกับเขาว่าว่าไงวิลเลียมนายทำฉันแย่นะวิลเลียมเลยบอกว่านายตายไปแล้วนี่ทำไมถึงยังพูดได้วาลาสเนี่ยก็เลยบอกว่านายฆ่าฉันไม่ได้หรอกตอนนี้ฉันอยู่ในหัวของนายแล้วจนวิลเลียมใช้มือที่ขาดของวาลาสน่ะฟาดเข้าไปที่หัวของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่วาลาสเนี่ยก็ยังพูดต่อเรื่อยๆและวิลเลียมก็ตัดสินใจนำชิ้นส่วนของวาลาสใส่ถุงเพื่อจะไปทิ้งแต่ระหว่างนั้นเอเลนอร์ก็ได้มาทักทายเขาแล้วเธอเนี่ยก็บอกว่าช่วยไปดูกล่องฟิวให้หน่อยได้ไหมเหมือนมันน่ะจะใช้การไม่ได้อีกแล้วส่วนมือของวาลาสที่อยู่ในถุงนั้นก็พยายามจะเอื้อมมือมาจับหน้าอกของเขาแต่ว่าโชคดีที่เธอไม่เห็นแล้วเขาก็นำชิ้นส่วนศพของวาลาสไปไว้ท้ายรถก่อนจะขับมาที่โรงหลอมโลหะและก็พยายามจะติดสินบนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพื่อจะให้เขาเนี่ยเข้าไปได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ยอมทำให้เขาต้องขับรถไปที่อื่นเพื่อจะหาแหล่งทำลายศพของวาลาสวิลเลียมตัดสินใจมาที่ทำงานเก่าของเขาแล้วออกกี้เนี่ยก็ได้มาทักทายพร้อมกับเห็นหัวของวาลาสพูดอยู่ออกกี้เลยตกใจมากที่เจอหัวพูดได้ก็เลยถามว่านายคือใครวาลาสเนี่ยก็เลยบอกว่าฉันตายไปแล้วส่วนวิลเลียมเนี่ยก็พยายามจะหนีออกจากออกกี้โดยการจะขับรถตู้หนีไปที่อื่นแต่ว่าทันใดนั้นมือของวาลาสเนี่ยก็คลานไปกดเกียร์ถอยหลังทำให้รถตู้เนี่ยพุ่งมาชนออกกี้จนตายคาที่วิลเลียมเนี่ยก็เลยเข้าไปหาออกกี้ก่อนจะพบว่าออกกี้น่ะคือนักดนตรีที่เขาน่ะชื่นชมต่อมาเขาน่ะก็ขับรถมาจอดเทียบกับริมภูเขาพร้อมกับลากร่างของออกกี้น่ะทิ้งลงไปตามด้วยร่างของวาลาสหมอนั่นน่ะก็พยายามจะอ้อนวอนว่าอย่าทำแบบนี้ข้างนอกน่ะมีหมาป่าแต่วิลเลียมก็บอกว่าฉันรู้พวกมันน่ะเป็นเพื่อนบ้านใหม่ของนายและวิลเลียมน่ะก็ได้กลับไปที่บ้านก่อนจะไปซ่อมไฟฟ้าที่ดับอยู่และก็เจอกับศพของเอเลนอร์ที่ไหม้เกรียมอยู่ที่ตู้ไฟก่อนที่เขาจะกลับมานอนที่ห้องและเอมิลี่เนี่ยก็มาหาเขาเธอบอกว่าเธอจะเก็บข้าวของไปจากที่นี่แล้วก็บอกว่าเราควรอยู่ห่างกันสักพักและเมื่อเธอออกไปวิลเลียมเนี่ยกลับได้ยินเสียงดังมาจากห้องข้างๆซึ่งนั่นก็คือห้องของวาลาสเขาก็เลยรีบไปที่ห้องนั้นและสิ่งที่เขาเจอก็คือหัวของวาลาสที่กำลังปาร์ตี้กับออกกี้อย่างเมามันวิลเลียมก็ทำได้เพียงแค่พุ่งไปที่หัวของวาลาสแล้วก็บอกว่านายกำลังทำลายชีวิตของฉันวาลาสก็เลยบอกว่าความตายน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกก่อนที่เขาจะสั่งให้วิลเลียมเนี่ยไปเปิดเพลงให้มันเสียงดังขึ้นอีกและออกกี้น่ะก็นำเหล้ามาให้กับวิลเลียมกินก่อนที่เขาจะเปิดเพลงให้เสียงดังขึ้นแล้วทั้ง3คนน่ะก็ร่วมกันปาร์ตี้ในคืนนี้อย่างเมามันต่อมาออกกี้น่ะก็ให้คำแนะนำเรื่องเพลงกับวิลเลียมวิลเลียมก็เลยคิดได้ว่าน่าจะไปทำเพลงที่ห้องของตัวเองดีกว่าทั้งวิลเลียมออกกี้และก็วาลาสก็มาคุยกันเรื่องเพลงอย่างเมามันและก็ได้เปิดเพลงเสียงดังลั่นจนฟิลิปที่เป็นเพื่อนข้างห้องของเขานะบอกว่าให้เขาเบาเสียงลงหน่อยวิลเลียมเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าอยากอยู่เงียบๆก็ไปหาที่อุดหูมาสิฟิลิปเนี่ยก็เลยโมโหแล้วก็ทำลายข้าวของของเขาทิ้งพร้อมกับปาแผ่นเสียงที่วิลเลียมสะสมไว้ทิ้งลงพื้นซึ่งก็เป็นแผ่นเสียงที่เขาน่ะรักมากทั้งฟิลิปและก็วิลเลียมต่างก็แย่งเศษของแผ่นเสียงกันจนเศษนั้นน่ะแทงไปที่คอของฟิลิปและระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังต่อยกันวิลเลียมเนี่ยก็นำของต่างๆที่ใกล้มือทั้งไม้กลองทั้งมีดแทงไปที่หลังของฟิลิปส่วนทางฝั่งของฟิลิปก็พยายามจะหนี แต่วิลเลียมก็ใช้มีดอิโต้ขึ้นมาสับหลังของเขา จังหวะนั้นเอมิลี่เนี่ยก็มาที่ห้องพอดีทำให้เธอได้เจอกับเหตุการณ์ทุกอย่าง เธอก็เลยถามว่าวิลเลียมเนี่ยฆ่าฟิลิปเหรอ ก่อนที่เธอเนี่ยจะวิ่งหนีไป แต่วิลเลียมก็มาห้ามเธอไว้ เธอก็เลยผลักเขาออก ก่อนจะวิ่งหนีไปจากหอพักและไปแจ้งความกับตำรวจว่าวิลเลียมเนี่ยเป็นฆาตกรที่ฆ่าฟิลิป และหลังจากนั้นไม่นานตำรวจเนี่ยก็ได้พาเขาไปที่โรงพัก เขาพยายามจะขอความช่วยเหลือจากวาลาและก็ออกกี้ แต่ว่าก็ดันมีเขาคนเดียวในห้องขัง และทันใดนั้นตำรวจเนี่ยก็ได้พาเพื่อนร่วมห้องขังมาอีกคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นก็คืออเล็ก อดีตเพื่อนข้างห้องของเขา อเล็กเนี่ยก็ถามว่าเอมิลี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เราเลิกกันแล้ว ก่อนที่ทนายของวิลเลียมเนี่ยจะเข้ามาคุยกับเขา ทนายเนี่ยบอกว่าวิลเลียมกำลังจะได้ออกไป เนื่องจากตำรวจนั้นไม่เจอศพเลือดสักหยดก็ไม่มี ซึ่งก็ทำให้เขาสงสัยอย่างมาก แต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ได้ขออะไรอย่างหนึ่ง นั่นก็คือขอให้เขาเนี่ยไปช่วยระบุศพให้หน่อย ว่าคือคนที่พวกตำรวจเนี่ยคิดไว้จริง ๆ ต่อมาตำรวจก็พาเขาไปเจอกับศพของเอเลนอร์เจ้าของหอพักที่ไหม้เกรียมจากการถูกไฟดูด และเมื่อทั้งสองคนได้อยู่กันตามลำพัง ศพของเธอก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็คุยกับวิลเลียม วิลเลียมเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาขอโทษที่ปล่อยให้เธอน่ะซ่อมไฟเอง ก่อนที่เธอเนี่ยจะให้กำลังใจเขาโดยการบอกว่าเวลาคนเราเนี่ยเหลือไม่มาก นายอยากทำอะไรเนี่ยก็ทำซะ ถ้าอยากทำเพลงให้เสร็จก็ทำไป แล้วเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอจะช่วยเขาเอง ต่อมาวิลเลียมเนี่ยก็พาศพของเอเลนอร์กลับมาที่หอพัก แล้วเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอมีของขวัญให้กับเขาอยู่ที่ห้องใต้ดิน ซึ่งเมื่อเธอพาเขาลงไปเนี่ยก็ได้เจอกับสุดยอดเบสที่เธอเนี่ยเก็บไว้ และทันใดนั้นแก๊งผีเพื่อนของวิลเลียมเนี่ยก็โผล่มา ซึ่งก็มีทั้งออกกี้ ฟิลิป และก็วาลัสโดยผีทุกตัวน่ะตั้งใจจะมาช่วยเขาในการแต่งเพลงให้เสร็จ ซึ่งพวกเขาทุกคนน่ะก็ได้แอบไปอยู่ที่สตูดิโอที่วิลเลียมน่ะเคยทำงานแล้ว ที่สตูดิโอพวกเขาน่ะก็ได้เจอเข้ากับสกอตและก็เคเลบที่ใส่ชุดชั้นในแค่ตัวเดียวกำลังโนเนกันอยู่ แล้วเคเลบเนี่ยก็ได้ชักปืนออกมาก่อนจะเล็งยิงไปที่วิลเลียม พร้อมกับบอกว่าให้เขาเนี่ยไปจากที่นี่ซะ และทันใดนั้นวิลเลียมก็ได้หยิบหัวของวาลาสโยนไปที่สกอต พร้อมกับที่หัววาลาสน่ะได้กัดไปที่คอของสกอต ส่วนเคเลบเมื่อเห็นสกอตโดนกัดก็ได้วิ่งหนี แต่ว่าเขาก็ได้เจอกับฟิลิปที่ดักรออยู่ ก่อนที่ทั้งกลุ่มผีน่ะจะจับสกอตและก็เคเลบมัดกับเก้าอี้ในห้องอัดเสียง และต่อมาพวกเขาทุกคนน่ะจะมาเล่นดนตรีเพื่อจะอัดเสียง พร้อมกับให้วิลเลียมน่ะเป็นนักร้องนำ แต่ก็ยังไม่ทันได้เริ่มเพลง ตำรวจน่ะก็ได้บุกมาที่ห้องอัดเสียงเพื่อจะมาจับตัววิลเลียม ก่อนที่วิลเลียมน่ะจะเอามือของวาลาสใส่กล่อง แล้วก็ดันออกมานอกห้องอัด พร้อมกับเขียนโน้ตให้กับตำรวจ โดยโน้ตน่ะเขียนว่าเขาขอเวลา 2-3 ชั่วโมงในการบันทึกเสียงเพลงให้เสร็จ และห้ามตำรวจเข้ามาในอาคาร ซึ่งถ้าตำรวจเนี่ยเข้าไปวิลเลียมจะจัดการกับตัวประกันทันที ก่อนที่ตำรวจน่ะจะพาตัวเอมิลี่มา และก็ให้เธอคุยกับวิลเลียม เธอก็เลยบอกกับเขาว่าเธอน่ะโกรธเขามาก ส่วนทางเขาก็ยอมรับว่าตัวเขาน่ะมัวแต่โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง และที่อัลบั้มมันยังไม่เสร็จก็เป็นเพราะว่าตัวเขา ก่อนที่เขาจะตัดสินใจบันทึกอัลบั้มให้เสร็จ โดยที่เขาน่ะไปห้องอัดเสียงที่มีผีที่เขาฆ่าทั้งหมดน่ะรวมอยู่ด้วยกัน แต่เมื่อทำเพลงไปได้สักพักหนึ่งวาลาสก็ได้สารภาพว่าเขาน่ะเป็นคนโทรหาตำรวจเอง และที่ทำไปแบบนั้นก็เพราะว่าแกจะไม่มีทางบันทึกเสียงได้เสร็จ ก่อนที่ตัวของวาลาสน่ะจะขยายกลายเป็นเอเลี่ยนตัวใหญ่ แต่วิลเลียมเนี่ยก็ได้บอกว่าฉันมีวิธีสู้กับแกแล้ว ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันควรทำตั้งแต่แรกก็คือไม่สนใจแก และทั้งกลุ่มเนี่ยก็เล่นดนตรีพร้อมกับอัดอัลบั้มไปเรื่อยๆ และเมื่ออัดเสร็จตำรวจเนี่ยก็บุกมาจับตัวเขา ก่อนที่วิลเลียมจะโดนจับ เขาได้ฟังประกาศรางวัลอัลบั้มแห่งปีจากโทรทัศน์ ซึ่งอัลบั้มของเขาเนี่ยก็ชนะรางวัล และคนที่ไปรับรางวัลก็คือเคเลบกับสกอต ก่อนที่เอมิลี่เนี่ยจะมาเยี่ยมเขาที่เรือนจำและก็ถามว่าคุณทำเพลงที่ดีแบบนี้ได้ยังไง วิลเลียมเนี่ยก็เลยนึกถึงเพื่อนร่วมงานที่เป็นผีของเขา ว่าพวกนั้นน่ะช่วยปลดปล่อยความกลัวในใจของเขา และก็ทำให้งานยิ่งใหญ่เนี่ยสำเร็จก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะจบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย จะต้องบอกว่าเป็นหนังหนึ่งเรื่องที่ดีมากๆเลย มันมีทั้งความน่ากลัว ความสยอง ความฮาและก็ความแฟนตาซีเนี่ยเข้ามาในหนังเรื่องนี้ด้วย อีกทั้งก็ยังมีการพูดถึงเรื่องการทำเพลง วงดนตรี และก็ความสำเร็จของเป้าหมาย ว่าการที่เรานั้นมัวแต่โทษคนอื่นโดยที่ไม่ดูตัวเองนั้น มันอาจทำให้เรานั้นมองไม่เห็นความผิดพลาด จุดอ่อนหรือจุดบอดของตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านั้นแหละนะครับคือตัวจุดชนวนที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ และสุดท้ายนะฮะหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 5.3 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่าเนี่ยได้ไป 70%และถ้าหากใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ